โรงเรียนบ้านห้วยยาง ปีการศึกษา 2566 เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 142 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 13 คน บริหารงานโดย นางสาวอนงนาถ เทียนธวัช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยยาง ผลการดำเนินงานการประเมินโรงเรียนตามหลักการประเมินโรงเรียนคุณธรรม ระดับ 3 ดาว จำนวน 4 ด้าน ซึ่งจะนำเสนอแต่ละด้านให้ท่านได้รับทราบดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านห้วยยาง ตำบลมาบไผ่ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี โรงเรียนบ้านห้วยยาง มีสภาพแวดล้อมที่สะอาด สงบ สะดวกสวยงาม ปลอดอบายมุข โดยที่โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของบรรยากาศของโรงเรียน โรงเรียนที่มีบรรยากาศดี มีความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย ปลอดอบายมุข จะเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และการพัฒนาด้านต่างๆของนักเรียนเป็นอย่างดี จึงได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อม อาคาร สถานที่ อาคารประกอบ ห้องน้ำ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ ห้องประชุม โรงอาหาร ห้องน้ำ ห้องส้วม ที่สะอาดเพียงพอ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านห้วยยาง ยังได้อาศัยสภาพแวดล้อมบริเวณอาคารสถานที่เป็นนโยบายในการพัฒนาจิตใจของนักเรียน ผ่านการรับผิดชอบ การเสียสละ การให้ความร่วมมือต่อกัน ดังนั้น ทุกเช้าครูและนักเรียนจะร่วมกันทำความสะอาด ประดับตกแต่งดูแลพื้นที่รับผิดชอบของตนเองตามที่ได้รับมอบหมาย โรงเรียนบ้านห้วยยาง มีการสำรวจปัญหา สาเหตุ และระดมความคิดของกลุ่มคนแต่ละกลุ่ม ได้แก่ ผู้บริหาร ครู และกลุ่มนักเรียน เลือกค้นหาอัตลักษณ์ ซึ่งประกอบด้วย เป้าหมายของโรงเรียน และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของผู้บริหาร ครู และนักเรียน เพื่อมุ่งเน้นแก้ไขประเด็นปัญหาที่กลุ่มได้ค้นพบ โดยการระดมความคิด นำคุณธรรมเป้าหมาย และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของทั้ง 3 ฝ่าย พิจารณาร่วมกัน จัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อให้แต่ละกลุ่มรับรู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไรในแต่ละด้าน รวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน เช่น วัดมาบไผ่ ศาลเจ้าพ่อเสือมาบไผ่ และยกย่องเชิดชูเกียรติ ผ่านการประเมินรับรองคุณภาพ และยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร บริหารงานโดย นางสาวอนงค์นาถ เทียนธวัช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยยาง มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยได้ขับเคลื่อนบริหารงาน กำกับติดตาม งานด้านการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรม มีกระบวนการนิเทศ ติดตามการดำเนินงาน รวมถึงผลการปฏิบัติงาน โดยนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม ให้เป็นไปตามคู่มือแนวทางปฏิบัติ โรงเรียนคุณธรรมของ สพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยยางทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวความคิดโรงเรียนคุณธรรม โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้ การบูรณาการคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระ ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยยาง มีความรู้ ความเข้าใจ คุณธรรม อัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน มุ่งเน้นความมีวินัย ความรับผิดชอบ และจิตอาสา ร่วมมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องออกคำสั่ง นักเรียนเป็นแบบอย่างที่ดีจนได้รับรางวัลทั้งภายในและภายนอก คณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านห้วยยาง มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้เสริมสร้างนักเรียนและชุมชนให้เป็นบุคคลที่ดีที่ชาติต้องการ